ลูกชิ้นเนื้อ ทำเองง่ายๆพี่น้องมาเด้อ สวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้อง วันนี้จะพามาทำลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเนื้อพี่น้องได้เนื้อมาสั่งข้าวบดไห้โลหนึ่งเนาะ15 ยูโรเนาะพี่น้องเนาะนี่ เนื้อ1 กิโลพี่น้องจ๋า บดแล้วปั่นใส่แป้งข้าวโพด1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่นั่นอีกพี่น้อง ใส่รสดีนิดหน่อยเกลือ แล้วก็พริกไทย ผงฟู น้ำมันหอยแล้วก็ซอสตามใจชอบผู้ใดมักรสใด เอาใส่แบบรสนั่นเนาะ รสเจ้าของมักพี่น้องมานี่ ข่อยแช่ช่องฟิตข้าวเดียวพี่น้องเพราะว่ามันเย็นเจี๊ยบแล้วเนื้อ แล้วก็ต้มน้ำพี่น้องอันนี้น้ำใส่เกลือนิดนึงแล้วพี่น้อง มาทำลูกชิ้นอีกแล้วค่ะงวดนี้ลูกชิ้นเนื้อนะคะมาดูซิว่ามันจะ อร่อยไหมแต่ว่าอร่อยตามใจเจ้าของพี่น้องมาข่อยมาปั้นใส่หม้อเลยค่ะ น้องจ๋า แล้วมาปั้นกันเลย ใส่ถุงมือมันดีหม่องที่ว่ามันขั้นลูกชิ้นเฮาเย็นเจี๊ยบจังซี่มันสิบ่ได้เย็นมือปานใดพี่น้อง เอาก้อนตามใจชอบด้วยพี่น้องก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็แล้วแต่เจ้าของมักนี่เห็นบ่ บีบแปกจังซี่ เห็นบ่พี่น้องนี่จังซี่ เอากลม กลมเป็นวงกลมหรือวงรีก็ได้ ตามใจชอบ ใส่มาม่าใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ดีพี่น้อง มีแต่เนื้อล้วนๆได้แป้งบ่ แป้งแค่ช้อนโต๊ะเดียวเอง แล้วรับประกันความเด้งดึงเนาะ ไปพี่น้องวันนี้เฮ็ดต่ออีกกันเด้อ แล้วก็มาดูกันอีกทีพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องจ๋า ปั้นเรียบร้อยแล้ว เด้งดึงดัง เห็นป่ะเฮาฮู้ว่าจังใดว่าเด้งกันบ่เฮาแค่เฮาเฮ็ดตะหลิวจังซี่เฮ็ดนี่พี่น้อง ก็ฮู้แล้วมันเป็นกึดๆๆๆตัว เนี่ยพี่น้องให้ทดลองเบิ่งบ่ <laughs> อันนี้ลูกชิ้นเนื้อมันจะเป็นสีซ้ำๆจักหน่อย ถ้าลูกชิ้นหมูสีขาวๆพี่น้องจ๋า มื้อนี้ มาเด้อมาเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวบ่นี่ สิต้มมาม่ามื้อแลงให้น้องเมลานี่ เตรียมน้ำเย็นเจี๊ยบไว้รอแล้วก็ใส่น้ำเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องจ๋า ทำดีกินดีพี่น้อง จักหน่อยลูกชายก็จะมากินแล้วทำเผื่อลูกชาย ลูกชายสิมายามแม่ สิได้คั่วพริกไว้สาลูกชายลงไปกินผักไก่ ลูกชายไปงานอยู่มักใส่อะ เพิ่นได้ไปเบิ่งฟุตบอลอยู่สนามมันฟุตบอลมักไส้พี่น้องคักแท้ ลูกชายกบข่อย ข่อยเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แหม <laughs> เพิ่นไปนั่งฮ้องกากๆอยู่หม่องมันเลย นี่เฮ็ดไว้ถ่าลูกชายสิต้มก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่า แล้วก็สิเฮ็ดไส้กรอกไว้ถ่าซั่นว่าจักหน่อยก็สิเฮ็ดไส้กรอกอีกซั่นตั่วพี่น้องลูกชายสิ นั่ง รถไฟมางวดนี้บ่นั่งเครื่องบินนั่งรถไฟมาเพราะว่านั่งเครื่องบินเอาโหลดขึ้นเครื่องซุ่มเป็นน้ำเป็นนั่นมัน เอาขึ้นไปยากเนาะเดินทางเลยบ่มักโหลดดอกกระเป๋าเพราะว่ามันเสียเวลา กระเป๋าใบเดียว ซักกะโดกับคอมไปทั่วทีปทั่วแดน บาดนี้เพิ่นก็สิมานั่งรถไฟมาขนแนวไปกินซั่นตั่วพี่น้อง วันนี้ เอาน้ำปลาแดกมาบ่สิเอาน้ำปลาแดกไปให้ นี่พี่น้องจ้าจักหน่อยก็ได้แล้วได้นี่ น้ำมันสิบ่เดือดเด้อพี่น้องน้ำสินิ่ง คอยสุกคันสั่นมันสิแตก ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีหรือ15นาทีพี่น้อง10นาทีก็สุกแล้วล่ะนี่ตักออก ตักออกใส่น้ำเย็นพี่น้องจ๋า นี่ มาตักออกใส่น้ำเย็น น้ำเย็นเจี๊ยบเลยเด้อพี่น้อง งามบ่พี่น้อง เด้งดึงยังดีเด้อพี่น้อง บัดนี้น้ำเก่านี่บ่ต้องนั่นเด้อน้ำเฮ็ดลูกชิ้นนี่บ่ต้องเอาถิ่มไว้ถ้าต้มมาม่า บัดนี้ ตักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยตักใส่น้ำเย็นก็ตักออกเลยพี่น้อง ให้สะเด็ดน้ำ จะประมาณนี้พี่น้องนี่กิโลหนึ่งเนื้อล้วนๆ1 กิโล เสร็จเรียบร้อยลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีสุข ก็ให้ FC ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเด้อถือรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย